สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมนกเพลินๆนะครับ ชมฝูงนกในใจกลางเมืองครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ วันนี้ผมขี่รถ อ้อมตัวเมืองนะฮะ มีแต่ตึกรามบ้านช่องทั้งนั้นเลย ไม่รู้ตอนกลางวันเขาไปกินอยู่ยังไงฮะ เคยเห็นแต่นก ตามทุ่งไร่ทุ่งนาฮะวันนี้มา ชมนกในเมือง เยอะมากๆเลยครับ มาชมเพลินๆไปด้วยกันนะครับ เป็นฝูงใหญ่มากเลยฮะ จะเป็นพวกนกเอี้ยงนกกระจอกนกเขา มีเยอะแยะมากมายเลย ขอบคุณ ที่รับชมไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ